นะคะวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ วันนี้ยีมาบอกกล้วยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ากล้วยอะไรแม่
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า นี่ปอกมาฉาบนะคะ แต่ไม่รู้เจนี่ไหมเอาใส่ไปเลยได้ไหม มันจะขมไหม <laughs> แม่ทำหนังอย่างนี้เลยพี่ ตากล้องคนที่สอง เวลาถามนะไม่ชอบตอบเด้ชอบทำหนัง
ใช้หัวสัมผัสแทน
ก็ปากบอก พอไหมหนูเห็นใน YouTube
จะเค็มไหมจะเค็มไหม
เอาก็แช่ไว้ไม่ใช่เหรอ เอายางมันออก พอไหมพอแหละ
ก็แล้ว
แล้วก็คนไหม แต่ก่อนแม่พาทำอะไรเอาแช่ปูนขาวไม่ใช่เหรอ แม่เอาแช่อะไร แต่ก่อนที่พากันทำอ่ะ
ใช่เกลือนี่แหละ
กี่คืน
แต่นั่นพวกแม่มักกล้วยไว้มัก2 คืนนะมันออกหวานออกเปรี้ยวไงแต่นี่มันแก่จัดไหมนี่
แกจัดแล้วนี่มันจะเหลืองแล้วนี่ดูนี่
นี่ นี่กำลังฉาบอร่อยดี
ฉ่ำหมดเลยเหรอวะ
ก็แล้วแต่หนูแล้วหนูขยัน
ผู้จัดการอยู่ไหนฮึ ไปรับผู้จัดการมาถั่ว อันนี้ถังขยะถังขยะอย่างใหญ่อะ <laughs> ปาดนี้เนาะ ยางกัวยางกัวยางต้องเอามันเข้าไป แล้วก็ผ่ากลาง แม่ต้องมาฟังนี่เลย อู้เสียงใคร โอ้แม่มันใกล้เหลืองเหรอ
ไหน
กะละมังใส่ปลาพอเลยนี่ <laughs> นี่ก็แกะนะคะแกะ ขยันไหมไม่รู้รู้แต่ว่า อยากกิน ทำไว้ฉาบไปไว้กินอยู่พนมไพรดีกว่า ทำหมดนี่ก็ได้หลายถุงแล้วนี่
ได้หลายถุงอยู่
เดี๋ยวถุงใหญ่อ่ะ
หนูล่างแล้วหนูก็มักใส่ถุงปิดเอาไว้จัก2 วันหนูค่อยมาฉาบหนู มันจะได้อร่อยอร่อย
นั่นที่ไรก็ไม่สนับสนุนแบบพอไปไปมา จัก2 วันได้หนู
มันจะได้อร่อยไงอมหวานอมเปรี้ยวไง
โอ้ เหนียวยางเลยครับคราวนี้ เอายกลงก่อนไม่งั้นไม่ได้ไม่ได้
หนูปาดก่อนหนูปาดให้หมดก่อน
ไม่ได้นะนี่
เออเดี๋ยวปาดให้เสร็จเออหนูหันหน้าไม่อย่างนี้เลยเออหนูปาด
ไม่ได้นะนี่มันจะบอกหายางเปื่อน
ติดยาง
อันนี้มด อุ้ยมีกล้วยแฝดด้วยแม่ เอาใส่นี่เลยได้ไหม
ได้
ให้ยางมันออก เอาแช่อะไรบ้างนะ บอกวิธีมาสิ
ใช้น้ำเกลือ
น้ำเกลือแล้วก็
บีบมะนาวหน่อยๆแค่นั้นแหละแล้วก็ล้างแล้วก็มัก
มักยังไง
แล้วก็เอามาใส่ถุงยาง
มักยังไง
เอาใส่ถุงยาง
ถ้าใส่ถุงยางนี่คือต้องใส่ไหมอ่ะหรือว่าเอาวางไว้เฉย
โอ้เมนหัว ก็เอากล้วยใส่ถุงยางไงแล้วก็ปิดไว้ให้สนิทอย่าให้อากาศมันเข้า
ไม่ต้องใส่น้ำไม่ต้องใส่อะไรหรอ
ไม่ต้องล้างน้ำแล้วก็ ล้างน้ำดีๆแล้วมันสะเด็ดแล้วก็ใส่ถุงยางมักไว้
แต่อันนี้มันแก่แล้วไม่ใช่หรอแม่
แกแล้วก็จัก2 วันพอดีฉาบหนุ่มจะได้อร่อย
โอ้โหนี่มันเหลืองแล้วนี่
นั่นแหละ2 วัน ให้มันนิ่มๆสักหน่อยค่อยมาฉาบ
วันเดียวไหม วันเดียวพออู้มันยีเละเกินไปแล้วว่า โห อันนี้เราก็จะเอาใส่ในนี่ไว้ ให้ยางมันออกนะคะดูยางอ่ะ โหมีกล้วยแฝดด้วยทุกคน มีดก็คมคม มันใกล้สุกแล้วนะนี่ ต้องไปซื้อมีดฉาบไหมอ่ะหรือเอามีดสองคม
นี่สองคมฉาบก็ได้
แต่ก่อนใช้มีดฉาบอันนั้นอ่ะขูดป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 ูดไปเลย
ใช่ที่มันเป็นของฉาบ
มันมีขายไหมอ่ะ
มีเดี๋ยวเราไปเสือกอะไรลูกของฉาบกล้วยอ่ะ
เอาแบบพลาสติกนี่แหละไม่ต้องเอาแบบไม้หรอกแบบไม้มันขูดยาก นี่
กำลังอร่อยเลยนะหนูเอ้ยนี่ถ้าฉาบนี่ มากกว่าสัก2 คืนเราค่อยฉาบลูก
ไม่ให้กินด้วยหรอก
ออกหวานออกเปรี้ยวอมหวานอมเปรี้ยวเราไม่ต้องใส่กล้วยนะเอาไม่ต้องใส่กล้วยวันไหนหนู
<laughs> ไม่ต้องใส่กล้วยแล้วมันจะเป็นกล้วยฉาบนี่แม่
ไม่ต้องใส่น้ำตาล ไม่ต้องใส่น้ำตาล <laughs>
<laughs>
ไม่ต้องใส่น้ำตาล
อ๋อไม่ต้องใส่น้ำตาล
ใช่
เอาอันนี้ต้องบ่มไหมเนี่ยหรือต้องทำยังไงเนี่ย
โบม
บ่มแล้วยังไงอะ
ล้างแล้วก็
ล้างแล้วก็
ถุงให้มันสะเด็ดแล้วก็ใส่ถุงยางหมักไว้จาก2 คืน
2 คืน
ใช่ค่อยมาฉาบ
เอาแบบเปล่าๆเลยเนี่ยนะ
ใช่
โห กว่าจะได้กินนะ ก็อย่างนี้แหละคนไม่เคยทำกับข้าว มันจะอาการเป็นแบบนี้แหละ แต่ก่อนนะชอบทำกับข้าว แต่เดี๋ยวเนี่ย เรื่องทำกับข้าวอ่ะอย่าไว้ใจเลย เดี๋ยวก็เค็มเดี๋ยวก็หวาน แม่ทำมา
ทุกวันกินแต่เนื้อย่างไงกับข้าวก็เลยไม่ค่อยทำ
<laughs>
ถึงเวลาก็จะกินแต่เนื้อย่างเนื้อย่าง
เอาแม่มันเป็นอาหารประจำ
อาหารสั่งง่าย
พูดเราก็กินไปเหอะวันนี้ <laughs>
เนี่ยบอกว่าลดหุ่น
52เองอ่ะส่วนสูง158น้ำหนัก52เอง
เนี่ยทำไมไม่หนูทำไมไม่อ้ำได้ละ60
โอ้โห ก็แม่ก็พ่อให้มาเท่านี้แม่จะให้หนูเอายังไง
หนูไม่อยากออกกำลังกายเนาะมันจะได้สูง
หรือใส่รองเท้าสูงๆก็ได้เพิ่มจาก2 เซน เป็น160พอดี
ไม่ไหวเลยขี้เกียจ
ไม่ได้ขี้เกียจเขาเรียกว่าขยันน้อย แม่ไม่เข้าใจเลย <laughs> โอ้ได้เกือบครึ่งถังอ่ะ กี่หวีเนี่ย1 2 3 4 5 5 หวี
ฉาบ5 หวีเนี่ยก็เยอะแล้ว
เหลือเฟือแล้วไปกินพนมไพร โอ้โห ปอกคนเดียวนี่แหละประเด็น
จะนานเท่าไหร่หนู
ดูสิ
หนูก็เอาขึ้นหนูก็เอาขึ้นมาไปบนนั่นโปน
ครึ่งถังเลยนะเนี่ย คือยังไงหนูก็ต้องเหนื่อยไง <laughs> เอาหนูก็ต้องเอาวางไง เอากระมังใหญ่มาตรงนี้ก็ได้กระมังใหญ่มาตรงนี้นะ อันนี้แช่กี่นาทีเนี่ย
แช่ไว้สัก ก็ว่าหนูปอกเสร็จ ปอกไปเรื่อยก็ว่ามด ก็ ล่างออกพอเลยหนู
แม่มีมีดหน่อยไหม เสียวอ่ะ
มีอยู่ในหน้ารถไม่ใช่มีนี่อันหนึ่ง
หน้ารถไหน
ในรถอะ
หน้ารถใคร
ในรถปิกอัพในรถมอเตอร์ไซค์
ขอหน่อยได้ไหมคะ
ได้อ่ะ
นี่ เราก็ได้มีดอันน้อยมาแล้วจะไปไหนก็ไปผู้จัดการมาแล้ว
แข็งนี่ยังไม่สุกหรอก
อ้าว
ในนั่นปักเป็น2-3 วัน
ใช่เหรอแม่ แม่พูดซะหนูเสียใจเลย ไปตัดเครื่องใหม่มาไปกัน
2-3 วันเลยเหรอ
อะไรนะ ฟาดฟาดไม่ได้เหรอแม่ หวานอมเปรี้ยว รับสมัครคนถากหญ้าหน้าบ้าน แต่การทำความสะอาดหน้าบ้านก็ต้องหลบไม้นิดนึง เพราะว่าไม้มันหลายตัดไปตัดมาไม้ก็เดินเข้าตายอีกเลย ขนาดเจ้าของบ้านยังไม่ทำเลย นี่เราก็มีมีดน้อยนะคะเราก็จะ แทกอย่างนี้เลยนะคะมีดก็คมจะมีดคมแล้วก็อุ้ยเขาลึก โทษโทษโทษไม่ได้ตั้งใจนะคะแต่ว่าก็กินได้คือเก่านะคะเราก็ อีฟ้านอย่างนี้นะคะฝานคนเดียวค่ะแก้คนเดียวนะคะแม่ไม่ช่วยแก้เพราะว่าแม่จะไปอื่นแล้วนะคะแม่ทิ้งไว้กับผู้จัดการ
ไม่ไปขึ้นมันสิ เห็นแต่หัวไม่เห็นหาง
คืออะไรเห็นแต่หัวไม่เห็นหาง ฮะ ฮะ อ๋อหมายถึงรถอันนี้ใช่ไหม เห็นแต่หัวไม่เห็นหาง
แต่ว่าน้องมินอะมันหันไม่รู้ไหน
อ่ะ อ๋อเหรอ <laughs> มาแล้ว นี่นะคะทุกคนตอนนี้รับ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จหรือไม่เสร็จไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ก็ได้อีก3 ลูกก็จะเสร็จนะคะ แม่บอกว่าทำยังไงนะ เอาใส่ถุง
ใช่ได้ไปถุงใส่น้ำใส่ถุง
แม่ล้างถุงมาให้แล้ว
ถุงมันเดี๋ยวถุงก็ใส่ถุงตรงก็ใส่ตะกร้าก่อนเก็บใส่ถุง
อ๋อสงสัยตะกร้าก่อนแล้วค่อยเก็บใส่ถุง
ใช่
ได้เลยค่ะคุณแม่ค่ะคุณแม่ก็อดร้อง ไปไหนแม่
ไปหาคนงาน
ไปหาคนงานหนูไม่อยากจะบอกเลยตั้งแต่บ่ายโมงนะคะบ่ายโมงตรง
วิ แม่ก็ดูลูกสาวแม่อยู่เนาะ
แม่ไม่ช่วยปอกตกเดิมแม่จะไปดูคนงานแม่จะไปช่วยเขาขุดมันแต่ตอนนี้ผ่านไปเวลา 15:00 น.
แม่ถึงจะได้ออกจากบ้าน
ยังไม่ออกจากบ้านค่ะใส่ถุงเท้าอยู่ คืออะไรครับเนี่ย
คุณแม่ แม่เอาไอ้ อะไรนะ
อะไร
หัวเชื้อไปให้คนงาน
หัวเชื้อไปให้คนงานคือ อะไรเหรอแม่ คืออะไรเหรอแม่
ยาแก้โควิด
ยาแก้โควิดก็คือ40นั่นเองนะคะ ถึงพ่อไม่อยู่นะคะแต่ว่า ก็มีตัวแทน ไปแล้วค่ะไปอาดลาดนะคะบซอยอีหลีค่ะ ลูกสุดท้ายก็มาถึงนะคะทุกคน โอ้ยดีใจขนาด ยางติดเต็มมือเลย กล้วยฉาบจะเป็นกล้วยเฉิบไหมเนี่ยจะเป็นกล้วยเฉิบหรือจะเป็นกล้วยฉาบเราก็ต้องมาดูกันว่ามันจะไปรอดไหมซ้ำนั่นล่ะค่ะ นี่ลูกสุดท้ายก็มาถึงแล้ว อู้ยางติดเต็มเลยอันนี้ยางกล้วยนะเนี่ย โอ้โห ล้างยังไงออกที่นี่ ขูดยังไงที่นี่ ตายแล้ว ก่อนเราจะใส่ถุงนะคะเราก็ต้องเอากล้วยมาสะเด็ดน้ำก่อนนะคะสงก่อนนะคะทุกคนเราก็จะ เสร็จแล้วก็บอกเสร็จแล้วนะคะแช่น้ำเกลือกับมะนาวแล้วเนาะก็เอามาให้สงให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็จะเอาใส่ถุงนี่ไว้บ่มประมาณสัก2 คืนตามที่แม่บอกเอ้ยแม่แบบนะแม่บอกนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ทำตามแม่แหละเนาะแม่บอกยังไงก็ทำ อันนี้ทั้งหมดคือกล้วย1 เครือที่เราเห็นตอนแรกนะคะก็จะได้แค่นี้นะจ้า ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ค่อยดูนะคะก็คลิปนี้นะคะฝากไว้เท่านี้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย